โอ้สนามวันนี้พูดอะไรได้พูดเลยพี่เช้า เดี๋ยว ครับที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก วรุษแล้วให้เพื่อนมาหยอดเข้ามาจังหวะนี้โอ้โหโคตรเข้าไปจังหวะนี้ เปลี่ยนจุดหรือจะยิงยังไงครับผู้กำแพง11คนครบเลยนะครับ ยิงอัดไปเลยแล้วโอ้โห 1-0 เลยครับมีช่องครับ ให้กิลเบตี้นะครับ กิลเบตี้ซิลวาปั่นด้วยขวาเสียบเสาเลยครับ ออกนำ
โอ้ครับ อากาศวันนี้แม้จะร้อนไปนิดนึงครับ จังหวะนี้พลิกกลับ เป็นจังหวะที่ทางด้านของ เอกพจน์คง
เปลี่ยนแกนออกขวามา หยอดเข้าไปในกรอบเขตโทษไปเข้ามือครับ ปุญจง แล้วผู้ตัดสินธิติชัยนวลจันทร์เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับจบ 90 นาทีนะครับพิษณุโลก ทีเอสวาย เอฟซี กับเฉือนชนะทางด้านของประจวบ FC ไปได้1-0
ผู้โชคดีได้รับผ้าพันคอนะครับ 0246 0656